สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำเงินได้จริงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับถ้าเราไม่แนะนำหรือไม่แชร์ลิงก์ไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะหาเงินฟรีรายได้เสริมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์นะครับหรือเป็นรายได้เสริมนะสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับก็นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็เข้าบัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับจากแอปพลิเคชันนะครับหาเงินฟรีไม่มีการลงทุนนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้จริงนะครับก็นะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพานะในส่วนของการดาวน์โหลดพาในส่วนของการสมัครสมาชิกแล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้กันนะครับ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยเนาะฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สำหรับแอปในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป Dongbao นะครับเป็นแอปในส่วนของการหาเงินฟรีนะเข้าบัญชีของ True Money Wallet เข้าบัญชีของ paypal แล้วก็ถอนเงินเป็นบัตรเติมเงินไม่ใช่ดิเป็นการถอน อ่าเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะในส่วนของแอป Dongbao นะครับมันก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่คล้ายกันแล้วก็เหมือนกันกับแอปของ Cassin หรือ Catsai นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งล้านครั้งแล้วนะครับรีวิวนะก็ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับรีวิวนะครับตรงนี้นะอันนี้ยอดดาวน์โหลดนะครับก็ถือว่านะครับแอปนี้นะครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นแอปที่ดีมากนะครับแล้วก็ได้เงินจริงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้รางวัลนะตั้งแต่เริ่มเข้าแอปนะครับก็ให้เรานะครับผมนะใส่รหัสเชิญนะตามที่คนนี้บอกนะครับชื่อคุณอั้นนะครับ ซี เอช นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รีวิวตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดแอปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากเล่นแอปนี้นะ อ่าก็ ผมก็จะเปิดนะ ก็เมื่อเราโหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปนี้เล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดเข้ามาก็จะมีตรงนี้เขาให้เรานะครับ กดเลือกแท็กนะครับที่เราสนใจนะครับ หมายถึงว่าเราสนใจอะไรนะ เราก็เลือกสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความมั่งคั่ง การออกกำลังกาย กีฬา หนัง ชื่อเสียง สัตว์เลี้ยง สุขภาพ หรือ Home Living นะครับ Home Living นั่นเองนะ ก็สมมติว่าผมเลือกกีฬา สุขภาพ การเงิน ความมั่งคั่ง แล้วก็การออกกำลังกาย แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ และผมว่าเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ข่าวต่างๆก็จะมีตามที่ผมเลือกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีข่าวมากมายให้เราเข้ามาอ่านเนาะ แต่ว่าผมขอเลือกสิ่งที่ผมสนใจแล้วกันเนาะ แล้วก็ให้เรากดเลือกนี้นะ หรือจะข้ามก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคทุกคนนะ เมื่อเรากดเข้ามาเนาะ มันเหมือนเป๊ะเลยทุกคนกับแอปของคซีนนะที่ผมได้รีวิวเมื่อคืนนั่นเองนะ ก็ตรงนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับอ่านก่อนนะ เพื่อที่จะรู้ว่าข้อตกลงต่างๆ เงื่อนไขต่างๆนะมันคืออะไรยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีนะในส่วนของแอปดองบาวนี้คือเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็แอปดองบาวนี้มีสิทธิ์แบนบัญชีหรือปฏิเสธนะครับ ที่จะให้บริการแก่ผู้ใช้ที่ละเมิดนะเกี่ยวกับกฎข้อบังคับต่างๆ แล้วก็ไปอ่านเกี่ยวกับกฎข้อบังคับต่างๆได้นะครับ แล้วก็นะครับผมในในส่วนของคำชี้แจงนโยบายความเป็นส่วนตัวตรงนี้คือ เขาก็ต้องการในส่วนของหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราอีเมล แล้วก็ชื่อบัญชีด้วย เพราะว่าจะนำไปสู่ในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะ ถ้าเราไม่ให้ในตรงนี้คือเราก็จะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้ ในส่วนหมายเลขโทรศัพท์ก็คือหมายเลขเบอร์ของ ทรูมันนี่วอลเล็ท ชื่อก็คือเป็นชื่อเดียวกันในชื่อของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลก็เอาไว้ในการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับผม อ่า โอเค เมื่อเราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดตกลงไปเลยหรือโอเคไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อนุญาตดองบาวให้เข้าถึงรูปภาพหรือไม่ ผมขอให้เรากดปฏิเสธนะ ถ้าเรากดอนุญาตนะครับ แอปดองบาวก็จะสามารถเข้าถึงรูปภาพของเราได้นั่นเองนะครับ ผมนะผมก็กดปฏิเสธไปนะครับ ทีนี้นะแอปดองบาวมันจะมีสามเมนูด้วยกันเนาะ เมนูแรกก็คือเมนูหน้าหลักนะครับ เมนูหน้าหลักก็คือจะเป็นเมนูในส่วนของการอ่านข่าวต่างๆนะครับ ก็จะมีข่าวแบบนี้เลยนะข่าวท้องถิ่น การเงิน การบันเทิงนะ เราก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่อันนี้คือไม่ใช่ของผมนะ ทั้งท่องเที่ยว สุขภาพ อาหารนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือเกี่ยวกับข่าวต่างๆนะครับ ต่อมาเป็นเมนูของงานนะ เมนูงานตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของการทำงานนะ แต่ว่าของผมตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ล็อกอินนั่นเองนะครับ ก็จะมีการชวนเพื่อนแล้วก็งานนั่นเองนะ ต่อมาเมนูฉันนะ ก็คือเมนูของการเข้าสู่ระบบแล้วก็สมัครสมาชิกนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้ก็ให้เรามาที่เมนูฉันก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันทุกคนนะ ก็ไม่ใช่ดิ วิธีการสมัครสมาชิกมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับทุกคน หนึ่ง วิธีการสมัครผ่าน Facebook ก็คือ ใช้บัญชี Facebook มาเชื่อมต่อกับแอปดองบาวนะ สอง สมัครสมาชิกโดยการเชื่อมกับบัญชี Gmail ของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกบัญชีที่เราสะดวกนะของผมก็เลือกของ Facebook นะครับ อ่า ผมก็กดที่ Facebook ไปนะครับ อ่า มันก็จะลิงก์มานะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ชื่อนะ ที่จริงไม่ใช่ชื่อนี้นะ ชื่อ Facebook ของผมแต่ว่าผมเปลี่ยนไปเนาะ แล้วก็รูปภาพนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะ ถ้าเราจะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรานะ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของเราได้ เป็นชื่อเล่นนะครับ หรือภาพของเราก็สามารถจะเปลี่ยนภาพได้นะครับ ประเทศก็ให้เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเชื่อมต่อหมดนะ นอกจากอีเมลที่ยังไม่ได้ติดต่อนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเมื่อเราสมัครสมาชิกมาแล้วนะ เราก็จะมีคะแนนเป็นศูนย์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะ เริ่มแรกเลยถ้าเราอยากสร้างรายได้นะครับ ก็ใส่รหัสเชิญตรงนี้นะ ก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญไปได้เลยเนาะ ของผมก็เก้าไอ้สามเก้าเจ็ดสี่สี่แปดเก้าสอง ส่วนของเพื่อนๆที่เล่นแอปนี้อยู่สามารถคอมเมนต์รหัสของตัวเองใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาที่หน้าหลักนะครับ วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้จริงๆนะ ก็อ่าอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับข่าวสารของแอปนะรายชื่อผู้ชนะเลิศ นะครับ ก็จะมีกิจกรรมเนาะก็คือเขาจะแจกเงินนะครับ รางวัลรวมนะประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะ ก็ผมผมก็มีแล้วเปล่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ อ่าวิธีการอ่านข่าวก็มาที่หน้าหลักของเรานะ แล้วก็จะมีข่าวท้องถิ่น การเงิน บันเทิง ท่องเที่ยว สุขภาพอ่าผมมาที่สุขภาพแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเลือกข่าวที่เราสนใจนะ ผมขอเลือก ไม่มีข่าวสุขภาพเลยเหรอ <laughs> โอเค ได้ผมขอเลือกเป็นข่าวคนนี้แล้วกันเนาะ อ่า คุณจะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีนะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีเส้นรอบวงนะ หมุนตรงนี้นะครับ ป๊าดทุกคน อ่า เห็นไหม มันก็เริ่มวิ่งแล้วใช่ไหมทุกคนนะ ให้มันวิ่งจนจบนะครับ หนึ่งรอบนะ เราถึงจะสามารถที่จะรับเหรียญได้นะ แอปนี้นะเรานะต้องทำการสะสมเหรียญให้ได้เยอะที่สุดนะ เพื่อที่เราจะนำเหรียญที่เราสะสมนั้นเอาไว้ไปแลกเงินหรือถอนเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือมันหยุดวิ่งใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนต่อ อ่า เลื่อนลงเพื่ออ่านต่อและก็รับเหรียญ อ่า เราก็เลื่อนต่อทุกคน อ่า มันก็เลื่อนต่อใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมขออ่านให้จบก่อนนะครับ โอเค ทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่านข่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นหีบสมบัตินะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อรับรางวัลนะ อ่า ผมได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะ ซึ่งเหรียญตรงนี้ระบบเขาจะสุ่มมาให้เรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการหารายได้จากการอ่านข่าวนะ ต่อมาให้เรามาที่เมนูข้างบนนี้นะครับ บนมุมซ้ายมือ หรือคุณจะคลิกที่คำว่างานตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทุกคนนะเมื่อเรากดไปนะ ตรงนี้ก็คือเป็นการหารายได้นะ โดยการที่เราสะสมเหรียญใช่ไหม เราต้องสะสมเหรียญใช่ไหมอ่าใช่นะครับ เราก็เช็คอินนะครับ เราสามารถที่เช็คอินรายวันได้นะมันจะมีอ่าอันนี้ก็คือ สี่ร้อย คะแนนที่เราจะได้รับถ้าเราเช็คอินไปนะครับ แล้วก็ หารายได้จากการที่เราดูวิดีโอนะครับ ก็จะได้รับประมาณ แปดร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ อ่าแล้วก็หารายได้นะครับ จากการที่เราไปทำแบบสำรวจนะครับ หรือแบบสอบถามนะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ สองพัน คะแนนนะครับ หารายได้จากการที่เราไปเชิญเพื่อนนะครับ หรือเชิญคนมาเล่นแอปนั่นเองนะ เป็นการโปรโมทแอปนั่นเองนะ ก็จะได้รับคะแนนนะ เยอะมากทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็หารายได้จากการที่เราหมุนสปินนะครับ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะหมุนได้วันละสี่รอบด้วยกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายคือเป็นการหารายได้จากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะ มันจะมีแอปเพิ่มเติมในส่วนของแอปนี้ เช่นเกี่ยวกับเกมนะ ก็ให้เราไปเล่นเกม แล้วก็จะมีเงื่อนไขของมันอย่างเช่น เขาให้เราทำภารกิจนะ ให้เราเล่นไปจนถึงเลเวลสิบเจ็ด อันนี้สมมตินะ สมมติให้เราเล่นไปถึงเลเวลสิบเจ็ด แล้วก็จะได้รับเงินนั่นเอง ไม่ใช่จะรับเหรียญนั่นเองนะครับ อ่า เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่เขาบอก นะครับ แล้วก็การชวนเพื่อนนะ ก็จะมีในส่วนของ มาเก็บเหรียญฟรีๆตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ กดไปก็รับไปแปดร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มากดรับอีกทีหนึ่งก็อีกสามชั่วโมงนะ ส่วนการดูวิดีโอนะ ส่วนการดูวิดีโอเราสามารถที่จะมาดูได้นะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ถ้าเราจะเชิญเพื่อนเราก็กดที่คลิกที่นี่นะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นสายเชิญเพื่อนแล้วก็คัดลอกข้อความนี้ไปนะ แล้วก็ กดสำเนาตรงนี้ด้วยนะ เพื่อเราจะเอารหัสของเรา สาม เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด เก้า สอง นะ ให้กับเพื่อนของเราใส่นะครับ อ่า โอเค อันนี้คือเป็นในส่วนของการหาคะแนนหรือหารายได้นะครับ เมื่อเราได้คะแนนมาแล้วนะ เราก็จะนำไปถอนได้ไงใช่ไหม เราก็จะถอนได้โดยการที่เรามาที่เมนู เมนูฉันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่คำว่าไถ่ถอนครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในส่วนของหน้าของการถอนเงินนะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามเมนูนะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ เมนู ทรูมันนี่วอลเล็ท ก็จะมีในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท ตั้งแต่ หนึ่ง บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สองพัน บาทด้วยกันเนาะ ซึ่งมันจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ เห็นไหมสีแดงเนาะ การถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาท ต้องใช้แต้มอยู่ที่ หกสิบ ล้านแต้มด้วยกันเนาะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ต้องใช้แต้มอยู่ที่ สามหมื่น แต้ม แต่เราต้องเชิญคนมาเล่นแอป หนึ่ง คนทุกวันนะครับ การถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ มันไม่มีเงื่อนไขว่าเราต้องเชิญนะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้ แต่ว่าต้องหาคะแนนนะให้ได้ตั้งแต่ สาม ล้านแต้ม แล้วก็ สี่ล้านห้าแสนแต้ม แล้วก็ เจ็ดล้านห้าแสนแต้ม แล้วก็อื่นๆข้างล่างนี้นะครับ มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะถ้าเราถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet แต่ถ้าเราไปถอนเข้าบัญชีของ paypal นะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่สองร้อยบาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของเติมเงินมือถือก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินฟรีนะครับถ้าเกิดว่าใครนะสนใจก็ดาวน์โหลดกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ประวัติการถอนเงินก็มาที่การแลกของฉัน กดเข้าไปนะครับมันจะมีประวัติที่ผมได้ให้ทุกคนดูเมื่อกี้นั่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับวันที่สิบแปดเดือนสิบทับสองศูนย์สองหนึ่งนะเวลา สิบสี่นาฬิกาศูนย์สี่นาทีนั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคทุกคนนะจ่ายเงินจริงนะผมได้รับเงินดีมาตลอดนะจากแอปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ